สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แม่ครัวกำลังขนอาหารลงไปเบิดแล้ว แม่ครัวขนไปเบิดแล้วเด้อทั้งลมหมดเด้อท่านสิกินมา <laughs> โอ้ยตอนนี้หนังทองยังตึงๆอยู่สันดอก
มันบ่ได้ขึ้นมาเขาก็ขึ้นมาบางหันแฟ่เกิดมา
สวัสดีครับสวัสดีหนูแดงหงสนิทสวัสดีคุณตา
เฮ็ดแนว
สวัสดีโตเจียวเนาะ
สวัสดีค่ะเพชรชีตากา
สวัสดีครับสุภัสสอนคุณตายังหนุ่มอยู่เลยนะครับ
ร
หนุ่มตอนนี้โทรศัพท์ประจักษ์เหรอหรือตาก้านนะครับเห็นตัวจริงปัจจุบันปัจจุบันเนาะ ตาก้านแก่แล้วปัจจุบันเนาะตาก้านแก่แล้วไม่รูปหล่อเหมือนโตเจียวเลยอ่านบอก พี่สาวคนนอนตอนนี้นาริตานอน
เออโอ้ย พอดีละตื่น
เพิ่นเรียนก็มูเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยนอนจังหน่อยคำเพิ่นจะมาขึ้นเวทีเป่าเค้ก
ยังบ่นอนอยู่
<laughs> โอ้ยเนาะ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนโตเจียวคนหล่อสวัสดีครับประธาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
FC ยิ้มเปื่อยๆว่าหลานน่ารักหลานน่ารักนะครับ FC ก็น่ารักเหมือนกัน
สวัสดีครับ
จังหน่อยนี่ย่างเปลี่ยนนี่ปล่อยแล้วน้องเหนือเนาะ เนาะเนาะเนาะ
น้ำคูบเอาเนี่ย
อ่ะเนาะเนาะเนาะ อ่ะเนาะเนาะเนาะเอาหาวเลยเว้ย หาวแล้วหาวแล้วหาวแล้วอยากนอน้แล้ว
โอ
หาวแล้วอยากนอนแล้วอยากนอนแล้วอยากนอนแล้ว โอ้ยยิ้มเลยถอนยังพอ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มเลยยังพอ ยิ้มเลยยังพอเอายิ้ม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 มาใกล้ๆกันนะเอายิ้มยิ้มยิ้มเร็ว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  ตาม่นมองกล้องเดี๋ยวบ่ตาตีบบ่ตาหน่อยคือเอื่อยเพิ่นนี่พี่น้อง พูด เปิดเพลงแล้วจังหน่อยก็ไปฟ้อนใส่แม่แพ้วอยู่หันบอก
เนี่ยอยู่ในหันแล้วผมนำไปออกไปหาตาการมาสั่น
แต่งผมบอก
แต่งหน้าแต่งผมคน
แต่งหน้าแต่งตานะครับสวัสดีครับสมจิตนะครับกินสุคนสวัสดีคุณตาน้อ
เดี๋ยวไปหาตาการไปว่าแต่ละว่า
งนาริตะแล้วก็น้องโตเจียว โตเจียวน่ารักมากตาวสัน ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC นะตัว ทำไรเห็นแล้ว
ได้ไง
ทำไรเห็นแล้ว โอ้ยนี่มันมักเบิ้งแดงๆนี่ตัวนี่ เขาเบิ้งแดงนี่มันเบิ้งที่ดีตัว
ผู้เบาหน่อย ผู้เบาหน่อย
ไป
นี่ครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เบาหน่อย บักที่ดีหน่อย ที่ดีหน่อยเอ้ย
ที่จะสิไป
โอ้
เอ้ยมาไฟมาหรอ
มันรอ
เอาต้นนั้นมันตั้งสียังสั่นหมดแมวแล้วมันตาย
มันตายเด้อตานะ
โอ้
อันนั้นต้นนี้ก็ตายเพิ่นเอามาเปลี่ยนให้นี่ต้นนี้เอาออกไปแล้วนี่ต้นนี้ก็ตายเพิ่นจะเอามาเปลี่ยนให้
ตายเหรอ
เพิ่นมามันอันมันเปียกโพด
แต่ว่าน้ำเขาก็หดอยู่เนาะนี่มันเปียกโพดมันเปียกวางสวงออกมาหึ่มผลเนาะ
แม่น แม่น
เรา
มาใส่ช่วงฝนพอดี
โอ้ย
ยางเลาะกันพี่น้องยางเลาะ ส้มบรรยากาศหญ้าแห้ง ช่วงนี้หญ้าบ่ได้หดน้ำอ้อนี่หญ้า สวัสดีครับคุณตาสวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ ย่างไปย่างมาพอกวงใหญ่พี่น้อง พอกวงใหญ่สองตัวนะครับ เอ้ยต้นไม้ตายพี่น้องมันสิเปลี่ยนให้ว่าสั่น ต้นนี้ก็หลายหมื่นนะครับ สวัสดีครับวงเดือนบุญมากนะครับสวัสดีคุณตาอยู่กับหลานนะจ้าเล่นกับหลานนะครับมาเล่นกับสิบคนแล้วนะครับขึ้นเวทีน้ำนาริตะ นะครับ ป้าเจ้ากะไล่ว่าสันป้าเจ้าสิไล่กับนาริตะมั้งนะครับงานตาการเข้าไปเพิ่นนอนเด้ เพิ่นเล่นเมื่อยเพิ่นก็นอนนะครับนาริตะเนาะนะครับอ่ะ FC กับเบิ้งคุณน้ำเบิ้งพี่แน่เนาะนะครับพี่น้องเนาะนะครับเบิ้งส่องพ่อส่องลูกน้ำกันนะครับ ทุกคนนะครับครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ นะครับ ตัวนี้ยังวะ ตัดตกแต่งพี่น้องตัดแต่งต้นไม้นะ โอ้กวางตัวอยู่ในป่าพี่น้องกวางขาวพี่น้องเอ้ยนะครับ กวางเทียมมันกวางแค่ เป็นป่าเป็นดอนพี่น้องเอ้ยนะครับรอนี่ กวางขาว <laughs> กวางบดแห่เนาะ กวางปลอมนะครับพี่น้อง ตาได้มาแล้วนะครับ เก่งตานะครับขอบคุณได้หลายนะครับโอ้นะ0,000,000%นะครับโอ้ยเอาปันนี่แหละครับมาแต่หัวปีปันนี่แหละเนาะนะครับ ได้มาแล้วเนาะนะครับขอบคุณเด้อนะครับที่ ให้มาแล้วนะครับ แต่การก็จะพิจารณางวดนี่หาใส่ให้มันถือเนาะ นะครับ FC มันให้มาแม่นแม่นนะครับพี่น้อง แต่ว่าตาการบ่ได้ นะครับเอาบ่ยังงวดนี่ยังเอา <laughs> นะครับขอบคุณหลายๆนะครับ สวัสดีครับจุรีพรจันทมาศนะครับสวัสดีตาก้านสวัสดีครับ สวัสดีครับตานะครับโอ้ยมาเด้อขวนเอ้ยนะครับได้ เห็น FC นะครับ เป็น สุภาพบุรุษเนาะนะครับ ใส่เสื้อเขียวสุดหล่อ นะครับตาการใส่เสื้อสีม่วงนี่นะครับพี่น้องแต่ว่าการถ่ายในโทรศัพท์มันเป็นสีน้ำเงินพี่น้องเลย แต่ว่าที่จริงเสื้อตัวใส่เป็นสีม่วงๆนะครับ สวัสดีครับตานะสวัสดีครับนะครับ ทักทายกันย่ำคำเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวจักน้อยนะครับคำจักน้อยก็จะเริ่มลงไหล ไปนั่งกินอาหารนะครับทางด้านหน้าเวทีอยู่พีละอยู่โดมอยู่ออฟฟิศ นะครับ ทางทีมงานเพิ่นก็กำลังนะครับ กำลังจัดเตรียม ของรางวัลจัดเตรียมอาหารการกินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไป ทั้งข้างโค้งไปทั้งหลังทั้งสระว่ายน้ำพี่น้อง สระว่ายน้ำนะครับ ตัวเขียวของในบ้านแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยต้นไม้อุดมสมบูรณ์ดีพี่น้องต้นแค่นะครับ ต้นแค่ไงต้นแค่อ่าวอีสานบ้านเฮาเอิ้น ดอกขาวๆเงาๆนะครับ กินกับลาบงัวแซ่บแซ่บนะครับสวัสดีครับตาก้านสวัสดีครับนะครับสวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับ FC ได้ยังเตรียมกินแรงเนาะนะครับในช่วงนี้ฝนบ่ตกเด้อนะครับรายงานสภาพอากาศเนาะ ข่าวกับว่าบ่มีฝนนะครับมีนิดเดียวนะครับ 10% 20% คาดว่าคงสิบ่ตกนะครับหากพายุบ่เข้ามารอบใหม่ โอ้มะม่วงกับหยังไงนี่ มะม่วงกับข้าวสารนะครับอยู่ถุง นะครับมาเบิ่งน้ำก่อนพี่น้องเบิ่งน้ำบุญน้ำไหล น้ำมันนี้มีฟองพร้อมต่อสระว่ายน้ำเนี่ย โอ้อยากลงเหรียญเด้เนาะ สระว่ายน้ำน้ำใสดีพี่น้องเอ้ย น้ำบุญน้ำฟองคนเด้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนนะครับ บ่มีแนวแห่ง FC เลยเบิ่งแล้วนะครับเอานี่เรามองเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คือหัวพอนะครับสวัสดีคือเก่านะครับ ไร่สดกับเบิ่งหมองเก่านะครับ ผู้เว้ากับผู้เก่าเนาะนะครับ FC กับผู้ใหม่นำกับมีผู้เก่ากับมีนะครับ โอ้เบิ่งน้ำบุญพี่น้อง1 รู 2 รู 3 รู 4 รู น้ำพุน้ำทั้งอยู่ใต้พื้นพี่น้องเอ้ยนะครับทั้งเครื่องเลี้ยวมันเป็นฟองคล้ายๆ ฟองยาสระผม นะครับ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC เด้อนะครับเห็นตรงม้วนๆ1,000,000%นะเพิ่นว่า <laughs> นะครับโอ้นะครับเอาจังใดก็ขอให้ ตาถือนำในเด้อนะครับงวดนี้เนาะ งวดวันที่1ข้อย่อนะครับใกล้จะสิ้นปีละนะครับ เหลืออีกอยู่ เท่าไรล่ะ2 เดือนกว่าๆเนาะนะครับก็จะสิ้นปีพ.ศ. 66แล้วนะครับ ปี67ก็จะเข้ามาสู่เนาะนะครับ เป็นถือว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับพี่น้องสวัสดี FC คนสวยคนงามทุกคนเด้อนะครับ สวัสดีครับวงเดือนบุญมากนะครับบุญเพิ่นหลายเนาะนะครับผมซื้อเพิ่นก็อยู่พูนสูงๆนะครับพี่น้อง อยู่สูงๆเนาะซื้อก็ดีนะครับนามสกุลก็ไพเราะดีเนาะนะครับที่สุราษฎร์ตกจ้าเพิ่งหยุดนะครับ ตารูปหล่อจังนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่ชมเชยเนาะนะครับ อายามนี้ธรรมดาฝนก็ลงภาคใต้เนาะพี่น้องเนาะภาคอีสานเฮามันก็จะหยุดไป นะครับ ลงไปสู่คนละทางภาคใต้ทางสุราษฎร์ยะลาสงขลาผมเนาะนะครับ ครับนะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกสถานที่นะครับ ดีอกดีใจในพี่น้องชาวไทยเฮาเนาะนะครับที่เพิ่น ได้กลับมาจากประเทศนอกนะครับกลับมาด้วยความปลอดภัยพี่น้องแต่ว่าก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เพิ่น กลับมาบ่ได้เนาะนะครับเพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตนะครับหลายผู้หลายคนโอ้ยนะครับเป็นตะสิตน ไปหาเงินหาทองก็ บ่ได้กลับมาฮอดบ้านเนาะนะครับพี่น้องเงินก็สิบ่ได้หลายซ้ำ บางคนก็ยืมหนี้ยืมสินไป ผู้ติดหนี้ติดสินสิได้หาใส่เพิ่นก็สิเป็นผู้อยู่บ้านเนาะนะครับพี่น้องโอ้ยเว้ามากก็เศร้านำพี่น้องขอแสดงความเสียใจเนาะนะครับพี่น้องคนไทยเฮานะครับ ก็ย้อนความอยากได้ นะครับพี่น้องจังได้ไปบ่คิดว่าสิมีอุบัติเหตุเกิดสงครามเนาะนะครับกะทันหัน นะครับ ผู้กลับมาแล้วก็ ทำใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จะติดคือจะไปอีกบ่เด้อนะครับมาแล้วก็ดี นะครับ หาอยู่บ้านเฮาถือว่าถึงแม้ได้หน่อยแน่ ก็ภูมิใจซะเนาะเพราะว่าบ้านเฮาบ้านเกิดเมืองนอนนะครับไปอยู่คนมันก็คือว่านะครับ ไปอยู่เฮือนเพิ่น นะครับ เพิ่นสั่งเฮ็ดหยังเฮาก็ได้เฮ็ด ก็ถือว่าเป็นทุกข์เติบอยู่เด้ เดินไปเรื่อยๆเอาเดินไปเรื่อยๆ โอ้น้ำงามเว้ย น้ำบุญดีเว้ย มึงน้ำมึงน้ำ มึงน้ำสา ดูน้ำสาเลย โอ้ยหญ้านี่คือแห้งบ่ได้หดน้ำบ่นี่ ฝนเศร้าหลายมือพี่น้องหญ้าปลูกประดับหลังบ้านก็ เปลี่ยนสีจากสีเขียวๆก็เป็นสีเหลืองๆบัดนึง นะครับ ว่าเพิ่นบ่ได้หดน้ำเนาะ นี่ห้องไหนจะเป็นต้นตาล โอ้ยเดี๋ยวหมองนอนหมองนั่งนี่ข้างนอกบ้านเนาะ ขออนุญาตนั่งนอนก่อนพี่น้องบ้านนอนนั่งก่อน นอนอยู่ปีไปแล้วพี่น้องบ้าน นอนอยู่เปบริเวณขอบสระว่ายน้ำนะครับข้างๆกำแพงพี่น้อง กำแพงก้อนหินนะครับ ลูกค้าขึ้นไปเลย ท้องฟ้าเปลี่ยนจางปังพี่น้องบ่เป็นตามีฝนตกดอก ตกมือสุดท้ายก็เป็นมือแค่คนเปิดวงเปิดฤดูกาลแล้วพี่น้องมือสุดท้ายเลยนะครับมือสุดท้ายฝนตก <laughs> นะครับ เจ้าพ่อพญาแถน เล่นน้ำลุยตมแน่นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าพี่น้อง FC แฟนเพลงแฟนหมอลำก็มาหลายหลายนะครับมื้อนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะครับ ขอบคุณที่มาเที่ยวส้มเนาะถึงยาวฝนจิตตก พี่น้อง FC ก็ดนดันมาให้กำลังแรงใจนะครับยางกุณนาฟ้าข้าง นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ ครับมีเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากทำความเข้าใจกับพี่น้อง FC ดื้อนะครับผ่านโซเชียลนะครับ เพราะเมื่อคืนเนี่ยนะครับผมเห็นอยู่ในเพจนะครับเห็นเขาเอาเพจพยาบาลฟินแลนด์นะครับ เพจบาวอุดร มาลงนะครับพี่น้องว่าแพ้วพ้าวแล้วคุยวันฟินแลนด์น้องนาริตะ เพิ่นสิเปิด รุ่นรางวัลกองซุ่มมาสั่นบ่แมนเด้อนะครับบ่เป็นความจริงนะครับ เป็นกลุ่มวิสาชีพนะครับเขาเจ้าสร้างเพจขึ้นมาสร้างกระแสขึ้นมานะครับเพื่อหลอกลวง พี่น้องนะครับฉะนั้นกับผมก็ขอแจ้งเด้อพี่น้องมันบ่แมนนะครับอย่าไปหลงเชื่อเขาเด้อนะครับอย่าไปซื้อบัตร อย่าไปหลงโอนเงินเขาบัญชีให้เขา นะครับพอผมคุยกับลูกแล้วนะครับลูกบ่ได้เฮ็ดกล่องสุ่มนะครับช่วงนี้ ผมอ่านเบิ่งนะครับขึ้นหน้าเพจในโทรศัพท์ นี่แต่รางวัลใหญ่ๆพี่น้องขนาดรถฟอร์จูเนอร์3คันพี่น้อง รางวัลทองอย่างสินะครับรางวัลเงิน เป็นล้านก็มีนะครับ รถมอเตอร์ไซค์เป็นร้อยคันนะครับทองคำก็เป็นจักเท่าใดพี่น้อง ฉะนั้นบ่แม่นคุณเด้อครับบ่เป็นความจริงนะครับเป็นกลุ่มวิชาชีพ นะครับเขาเฮ็ดขึ้นมานะครับเพื่อหลอกลวง เพื่อต้มตุ๋นนั่นแหละพี่น้องนะ ก็ขอแจ้งนะครับผ่านทางโซเชียลเด้อนะครับผ่านเพจ นะครับผ่านช่องตะการน้องนาริตะแจ้ง FC ได้รับทราบนะครับว่าเที่ยวพาโรงพยาบาลฟินแลนด์ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดกล่องสุ่ม นะครับอย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ น้ำไหลน้ำใสใจจริงพี่น้อง ช่วงนี้อากาศมันก็เริ่มสิเย็นสิหนาวนะครับ ทั้งลูกหลานเขาก็บ่ได้มาลงเรียนนะครับช่วง จะค่ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับตาการก็จะได้ลงไล่นะครับที่จบการไล่สด เพราะว่าค่ำมามันเหมือนมันดำ ครับ ขอ FC นะครับเขามาแล้วกับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะเด้อนะครับเพื่อให้ตาการมีรายได้ เป็นค่าน้ำชากาแฟนะครับเดือนที่4 3เดือนผ่านไปบ่ได้เงินจักสตางค์นะครับแต่ว่าเดือนที่4นี่ก็คงสิได้อยู่ดอกถ้าหาก FC กดไลค์กดแชร์ให้ ทุกคนที่เขามา รับชมนะครับ เดี๋ยวตาการเดี๋ยวไปทางนอกก่อนเด้อนะครับบัดนี้ เพราะว่าอยู่ในก็เริ่มสิมืด โอ้น้ำงามน้ำงาม สวยดี เดี๋ยวไปข้างนอกนะครับเป็นไทยด้านหน้าเวที FC เดเบิงนะครับจักน้อยนะครับก่อนจะลงไหลไว้ ไฟแสงสีพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับ เอากันเนาะนะครับวันขายวันเกิดนาริตะนะครับ จัดอลังการยิ่งใหญ่ให้นอนนาริตะเนาะ
ตาก้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยังหรอกล้องยังเหรอ
ของพี่
จักแต่มันยังแล้วเตี้ย
หนูก็เคยเห็นนะ
กำลังมืดกำลังค่ำแล้วนะครับต้องไปหาหมองไฟก่อนพี่น้องจะสิแจ้ง หาไฟแสงสีเสียงก่อน นายสมคิดก็ติดคุกเหมือนเดิมนายสมคิดนะครับ โอ้ป่าที่ทั่วอย่างนั้น ก๊อก บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับมันเกิดนาริตะเนาะ ด้านหน้าเวทีด้านหน้าเวทีดูชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีพี่น้อง ตอนนี้ ดูความสดสวยงดงามนะครับด้านหน้าเวที ไฟแสงสีก่อน แชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณเด้อนะครับ ที่สมนะครับแชร์ให้ตาก้านแล้วหนึ่งแชร์เนาะนะครับขอบคุณเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ นะสองย่ายเนี่ย สองย่ายเนี่ยคุยวางแผนกันยัง โอ้บักกุ้งหลายไปบักกุ้ง ผมมันเกิดก็หลายแท้กุ้ง
บอกชูเบิ้ลเบอร์บอก ตั้งแต่6 โมงกว่า
มุง ท่านด้านหน้าเวทีออกมาทั้งนอกทั้งบริเวณหนองสาพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าเนาะนะครับงามดีนะครับ สวัสดีครับตาสวัสดีครับเจ๊สมผ้าวนเอาสมคิดไปเลี้ยงเฝ้าเรือนไทยแน่จ้าตานะครับ คนจะเอาไปพุ่นอยู่นะครับโกดังพุ่น โกดังที่13 ไร่นะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสระว่ายน้ำให้พร้อม แล้วก็คอกกว้างดีดี <laughs> นะครับเพิ่นสินุ่งทางเรียนอยู่ดอก กลับบ้านเรา รักรออยู่สวัสดีจ้าตาสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดี FC ที่รักและคิดถึงทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีฤทัยกงจักรสวัสดีตา มาวันเกิดหลานสาวนะครับอยู่นี่ เบิดมือแล้วนะครับพี่น้องมัน อยู่บ้านในนะครับกับนาริตากับป่าแจ๋วนะครับ ตอนค่ำของมาทางนอกอีกเด้ หาเลาะพี่น้อง ชมบรรยากาศ เหยียดแข้งเหยียดขาเปิดหูเปิดตา <laughs> นะครับ เลี้ยวไปก็เห็นก้อนหินพี่น้องบนภูเขาเด้อก้อนหิน ก้อนหินน้ำตกสันดิ เพิ่นสิเฮ็ดมองน้ำตก ต้นถัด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 ลงสาพี่น้องน้ำไหลวนเนาะ บ่ต้องไปเบิ่งไกล เฮ็ดน้ำตกพี่น้องมาเบิ่งอยู่บ้านที่นึกไฟก็ได้เด้อนะครับแต่ว่าบ่ทันมาบ่ทันเบิ่งได้บ่ทันได้นะครับตอนนี้เพราะว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สิเป็นร้านอาหารนะครับติดแอร์ นะครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดรั้วกั้นนะครับ เป็น พาลานออกมานะครับทั้งข้าง หัวง่ายคือเป็นระเบียงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นระเบียงเนาะ อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำจุดที่สองอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ ผมฝากไปเรียวเห็นแน่ๆนิดๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นกั้นไว้นะครับเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ ครับก็ดีอกดีใจนะครับเมื่อนี้ได้ พูดคุยได้ทักทายกับ FC นะครับส่งงามแรง นะครับส่งบรรยากาศดีๆเย็นสบายสบายพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เป็นงานวันเกิดนะครับวันคล้ายวันเกิดของหลานนะครับนาริตะ นะครับจัดยิ่งใหญ่นะครับพ่อกับแม่เพิ่น นะครับ พี่น้องผู้อยู่ใกล้ พ่อมาได้อยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อนะครับเรื่องอาหารการกินก็ คงสิมีหลายอยู่นะครับยินดีต้อนรับ นะครับ FC นะครับผู้ที่มีความตั้งใจว่าจะมาเที่ยววันเกิดนาริตะในวันนี้นะครับปกติวันเกิดเพิ่นวันที่19นะครับพี่น้องมื้ออื่น แต่ว่าแม่แพ้วเพิ่นก็เลยจัดก่อนมื้อนึงนะครับเพราะว่ามื้ออื่นนะครับเพิ่นจะพาลูกเพิ่น ไปเที่ยว แล้วก็ไปทำบุญ นะครับ ไปทำบุญนะครับมื้ออื่นก็เลยจัดก่อนมาสั่นนะครับฮะ ก็ว่าอย่างน้อยนะครับก็คงจะดีคือเก่าเฮ็ดให้ดีก็ดีเนาะพี่น้อง สวัสดีครับวิมลนะครับสวัสดีคุณตาก้านนะครับสวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe นะคะ